สวัสดีครับ คดีหมิ่นประมาทครับ ในการหมิ่นประมาทนะครับถ้าจะเป็นความผิดเนี่ย ผู้ที่หมิ่นประมาทเนี่ยต้อง พูดนะครับยืนยันข้อเท็จจริงนะครับ คือยืนยันว่าใครเป็น คนไม่ดีนะครับหรือเป็นคนโกง หรือเป็นคนลักษณะแบบไหนนะครับที่มัน ไม่ใช่คนดีนะครับ ต้องเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยนะครับ คำพูด บางคำเนี่ยนะครับ มาทำให้ สิ่งที่พูดออกมาเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะดูเหมือนการยืนยัน ข้อเท็จจริงยืนยันตัวตนนะครับแต่ก็ ไม่ใช่การยืนยันข้อเท็จจริงนะครับที่จะทำให้ผู้พูดเนี่ยมีความผิดนะครับในเรื่องของหมิ่นประมาทนะครับ ในเรื่องนี้นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ เรื่องก็มีแบบนี้ครับก็คือ ทาง มารดานะครับของผู้เสียหายเนี่ยนะครับ ถูกทำร้ายร่างกายมานะครับ โดยที่ทาง บุตรนะครับบุตรของผู้เสียหายเนี่ย ก็ ไม่เห็นนะครับว่าใครเป็นคนทำร้ายร่างกายมารดาของตนเอง นะครับ ก็คือมารดาของตนเองเนี่ยถูก ขว้างนะครับด้วยก้อนหินก้อนอิฐนะครับ ทางบุตรเนี่ยนะครับเห็น ไม่เห็นนะครับไม่เห็นคนขว้างแต่อย่างใดนะครับแต่ก็ ด้วยความ ที่รักแม่นะครับแล้วก็ มีปัญหานะครับ คือทราบว่าคุณแม่เนี่ย ก็ มีปัญหากับทาง โจทก์ในคดีนี้มาก่อนนะครับ ก็เลยเข้าใจผิดนะครับก็เลยพูดไปบอกว่า เรื่องที่เรื่องนี้นะครับเรื่องที่มารดาถูกขว้างด้วยก้อนอิฐเนี่ย ไม่มีใครนะครับ นอกจากไอ้จุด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 นะครับที่เป็นชื่อโจทก์นะนะครับ แล้วก็ ก็ยังพูดต่อนะครับบอกว่า ไอ้ชาติหมานะครับไอ้ชิบหายนะครับ นี่ก็คือคำพูด ของทาง จำเลยนะครับที่พูดออกไปนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับ ตรงบริเวณที่พูดออกไปเนี่ยมันก็ มีคนอยู่นะครับ มีบุคคลอื่นอยู่นะครับมันก็ เป็นยังไงล่ะครับมันก็ ถือว่าเป็นการ พูดนะครับ ใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามเนี่ยนะครับ ทำให้เขาอาจเสียหายได้นะครับ ตรงนี้ก็ ต้องมาดูกันแหละครับว่า สิ่งที่พูดเนี่ย มันอาจจะทำให้เขาเสียหายได้หรือเปล่านะครับแต่เรื่องนี้เบื้องต้นเนี่ยนะครับ โจทก์ได้ยินแบบนี้โจทก์ก็ ทนไม่ได้หรอกครับเขาก็ไป แจ้งความนะครับดำเนินคดีกันนะครับ ก็มีการ ต่อสู้คดีกันนะครับ ในชั้นศาลก็ ต่อสู้กันนะครับตั้งแต่ศาลชั้นต้นนะครับมาถึงศาลอุทธรณ์นะครับ และก็มาถึง ศาลฎีกานะครับ ในเรื่องนี้เองก็ สุดท้ายนะครับศาลฎีกาก็ มีคำพิพากษานะครับตัดสินออกมา บอกว่า บรรดาโจทก์นะครับถูกขว้างด้วยก้อนอิฐ เอ่อโทษทีครับ มารดาจำเลยเนี่ยถูกขว้างด้วยก้อนอิฐนะครับ จำเลยซึ่งเป็นบุตร ไม่เห็นคนขว้างนะครับแต่ก็ได้กล่าว ต่อหน้าบุคคลหลายคนนะครับ บอกว่า ไม่มีใครหรอกนอกจากไอ้จุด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 ชื่อโจทก์นะครับไอ้ชาติหมาไอ้ชิบหายนะครับ คำว่าไม่มีใครนอกจากไอ้จุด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  เนี่ยนะครับ คำนี้นะครับไม่ถือว่า เป็นการหมิ่นประมาทนะครับเพราะว่าไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงนะครับไม่ได้ยืนยันว่า ผู้ที่ทำเนี่ย เป็นโจทก์นะครับ เพียงแต่เป็นคาดการคาดคะเนคาดเดา นะครับว่าไม่มีใครหรอก ที่จะทำแบบนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ คำว่าไอชาติหมาไอชิบหายเนี่ยนะครับ คำพวกนี้นะครับก็ ไม่ใช่การหมิ่นประมาทนะครับเป็นคำหยาบนะครับที่พูดออกมาก็ เป็นการดูหมิ่นกันนะครับ เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ทาง โจทก์เนี่ยฟ้องมาในเรื่องของหมิ่นประมาทนะครับไม่ได้ฟ้องมาในเรื่องของการดูหมิ่นด้วยนะครับ ก็ สรุปสุดท้ายก็เลยเป็น กันว่า ศาลเนี่ยยกฟ้องนะครับเรื่องหมิ่นประมาทนะครับ ครับท่านใดชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ